งกำลังใจเข้ามากันนะเจ้า อันนี้เป็นพระวิหารท่านเจ้าเจ้าทันใจด้วยเจ้าเด้อ นะเจ้า แต่วัน วันที่สิบพฤศจิกายนนะเจ้าเราจะมารวมตานกฐิน นะเจ้า เพื่อที่จะสร้างพระวิหารนะเจ้า เพราะว่า อ่าน้ำท่วมนะจะทำให้พระวิหารทรุดลงนะเจ้า แถบมีจิตศรัทธาก็สามารถเข้าไปได้นะเจ้า เข้าไปร่วมบริจาคกับ อ่าท่านพระครูได้นะเจ้า ขอบคุณเจ้าสำหรับอ่าดอกลีลาวดีอ๋อ เจ้าถ้า วังหมอท่วมอยู่นะเจ้าวังหมอจะแห้งอย่างนี้มันก็จะหันน้ำนักขนาดนะเจ้า อ่าวัดน้ำลัดเจ้าวัดน้ำลัดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะเจ้า อืมก็เข้าไปตึกนี้นะเจ้าตรงข้างหน้านี่นะ